5 นาฬิกานะครับ มีแม่ค้าขายปลา รู้สึกว่ามีใครไม่รู้นะครับ มาซื้อปลาแล้วก็ มาดูเงินตอนเช้าประมาณ 3-4 โมงเนี่ยครับ แล้วก็ได้เห็นดูว่ามันเป็นแบงค์ปลอมนะครับ ก็เลยได้แจ้งทางผมกำนันในพื้นที่นะครับ ได้ มาดูแล้วก็ได้นำเรื่องไปแจ้งทางสถานีตำรวจภูธร และขอกระจายข่าวให้พี่น้องชาวอำเภอเขื่อนแก้ว และอำเภอใกล้เคียงได้รับทราบว่ามีแบงค์ปลอมออกมาระบาดนะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าทางอำเภอเขาวังก็มีอีกแบงค์นะครับ เป็นเลขรหัสเหมือนกันนะครับ
เหตุเกิดที่ไหนนะครับ
เหตุเกิดที่ตลาดสดเทศบาลคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ
ลักษณะ ที่พบเป็นลักษณะยังไงครับแบงค์ที่พบ
ลักษณะที่พบนะครับหนึ่งจะไม่มีรูปในหลวงนะครับ ที่ส่องแสงสว่างนะครับ แล้วก็มีลาย เป็นเงินนะครับ ก็ไม่เห็นชัด แล้วก็จับรูปหรือว่าโดนน้ำก็จะ
สีหลุด
มีรอยนะครับ
สีหลุดใช่ไหม ถ้าโดนน้ำสีหลุดออก
จะลอกสีครับเนี่ยจะลอกสีทั้งสองข้างนะครับ
กระดาษก็เป็นกระดาษ A4 ใช่ไหม
สงสัยเป็นกระดาษ A4 นะครับ แต่ก็คงจะพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ ที่ระดับดีหน่อยนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เอาฝากถึงประชาชนยังไงบ้างครับท่านกำนันครับ
ฝากถึงว่าก่อนที่จะ รับเงินหรือว่า มีใครเอาแบงค์ แบบนี้มาก็ให้ช่วยสอดส่องแล้วก็ช่วยแจ้ง บอกทาง เจ้าหน้าที่พื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามหาแหล่งที่มานะครับ
ถ้าเจอผิดปกติก็โทรศัพท์มือถือก็ถ่าย ภาพไปเลยบันทึกภาพไปเลยก็ได้นะครับ
ครับ ก็อยากช่วยบอกชาวบ้านให้ระมัดระวังการใช้เงินนะครับ หรือว่ารับเงินจาก ผู้ที่มาซื้อของจับจ่ายนะครับ เราสังเกตได้ง่ายครับ คือ ดูง่ายก็ส่องแสงสว่างนะครับ หรือว่าจับดูก็รู้นะครับว่า มันเป็นแบงค์ปลอมแบงค์จริงนะครับ
ผู้ที่นำไปใช้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ไม่รู้นะครับว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงคือคนมาซื้อปลาตอนเช้านะครับ ผมก็ได้ถามอยู่ว่า ท่านได้ รับเงินแบบไหนเขาว่ามาซื้อปลาปุ๊บก็จับใส่กระเป๋าทันทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
คนมันเยอะมันพลุกพล่านเนาะไม่รู้ว่าใครอะไรกัน ตอนคนมาซื้อ